สวัสดีครับผม วันนี้ touronthai ดอท คอม พามารีวิวโรงแรมแห่งหนึ่งครับ อยู่อำเภอทุ่งยาว จังหวัด Trang โรงแรมนี้ก็ชื่อว่า คิวปิดนั่นเองนะครับ แปลว่ากามเทพ แล้วดูครับ ห้องนอน วันนี้นอนเตียงเดียวครับ นี่สภาพภายในห้องนะครับ สะอาดสะอาดมีแอร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีครับ นี่หมายเลขห้องสองสองศูนย์ครับ ตู้เย็น เอาละครับ เดี๋ยวเดินสำรวจปึ๊บ ตรงนี้ตู้เสื้อผ้าครับ ฟ้าว่างเปล่า มีไม้แขวนเสื้อให้ครับ เอาแล้วต่อไปครับ ห้องน้ำ ก็เปิดไฟฟึบ นี่ ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ครับ โอเคเลยครับ เหมาะที่จะเป็นที่พักสำหรับคนที่มาเที่ยวทุ่งยาวครับ